ที่เรามองว่าคัดผ่านนะครับ เดี๋ยวเรากระชากยอดนะครับ โอเคให้รู้จักครับ แต่ตัวอื่นอยากรู้ไหมก็ดูไปก็ได้ครับ ว่ามันไม่ใช่เลยเดี๋ยวพาดูนะครับว่า ลุงกลมพาชมไผ่คิดถึงไผ่คิดถึงเรา วันนี้ลุงกลมอยู่ที่แปลงกบินบุรีครับ แปลงรวบรวมคัดพันธุ์ไผ่ตงหม้อ หรือว่าตงยักษ์แหล่งกำเนิดของเมล็ดอยู่แถวแถวเขาค้อ ก็ต้องขอขอบคุณคุณจริยาเขาค้อด้วยนะครับ แต่ปรากฏว่าอะไรรู้ไหมเราซื้อมาสงสัยจะไหลหลายร้อยไหมเอามาคัดแล้วนี่นะปีนี้ปีที่สามเต็มย่างเข้าปีที่สี่แล้ว เพราะว่าก่อนโควิด นะเข้าปีที่สี่นี่ครับ ลักษณะนี้เขาท่าหน่อยนี่นี่ดูดูดูข้างบน นี่ดูข้างบนนี่อันนี้คือมาจากเม็ดแล้วนะนี่นี่นี่ฝอยๆนี่จ้า เดี๋ยวเราจะได้จำไว้นี่นี่เม็ดเม็ดฝอยๆนี่ครับ แม่เดิมเขานี่ นี่นะครับ เม็ดเม็ดเม็ดนะครับ ไม่ได้เอามาจากอย่างอื่นมาจากเม็ดแล้วนะครับ แล้วก็มาโตอย่างนี้เห็นไหมครับ แล้วก็ไล่ไซส์ไปเรื่อยปรากฏว่าไซส์นั้นอ่าจริงๆเราเอามาเราอยากได้ตรงหนักหรือตรงหม้อนะครับ ตรงหนักตรงหม้อนี่ อันเนี้ยโอเคเข้าท่าครับ พอเห็นอย่างนี้ปุ๊บเราก็จะขยายแล้วนะโน่นโน่นพอมีกิ่งตอนพอมีอะไรบ้างแล้วครับ อันอื่นๆเนี่ย มีเยอะแต่ว่าทรงมันเหมือน พื้นที่นั้นมันมีไผ่หก แล้วไผ่หกมันออกดอกเช่นกัน เรากลัวที่สุดคือ อันที่หนึ่งคือเขาหยิบผิดมา แต่คนนี้เขาไปเก็บเม็ดเองใต้โคนเราก็ต้องให้เครดิตเขา เพราะเราเองเราไม่ได้ไปนั่งเก็บเองแต่เรากลัวมันผสมปนเปกัน คือผสมโดยธรรมชาตินะไม่ใช่ผสมคือเขาหยิบผิดนะ อ้าวอันนี้ครับตรงนี่เราดูนะนี่หน่อดำตรงอ้าวเราจะขยายพันธุ์โดยการตอนแล้วครับ ก็คือจากกระชากยอดแล้วครับตรงนี้ตำเนนี่เรารู้อยู่อันนี้อันนี้ก็อยู่ประมาณสามนิ้วได้แล้วครับนี่กำไม่รอบแล้วครับนี่นี่ครับสามนิ้วกว่าแล้วนะครับนี่แต่ไม่ถึงสี่นิ้วแล้วครับอ่าเราก็มีอยู่ไม่กี่ต้นนะครับนอกจากนั้นเราเจอคือลักษณะคล้ายไผ่หกหมดเลย คล้ายนะเราก็ไม่กล้าละครับ ไม่กล้าจะขยายแต่ตัวนี้โอเคนะครับอ้าวแล้วก็มีรากอากาศที่พอจะตอนได้ เดี๋ยวเราจะตัดตัดยอดอันนี้ไปนะครับ นี่คือตงหม้อพันคัดนะครับ จริงๆเรามาเฝ้าอยู่หลายปีนะเฝ้าอยู่หลายปี แต่ว่ามันก็เจอที่มันไม่ใช่อ่ะ เราก็ไม่กล้าละครับอ่าลองดูใบนะ จริงๆไผ่ตรงอ่ะ มันจะใหญ่นะใบมันจะประมาณถึงไปห่อไอ้นี่ได้คุณห่อขนมจ้างได้ ธรรมชาติของมันเองนะครับนี่มันก็พอ เดี๋ยวมันจะใหญ่ไปเรื่อยๆนะแต่มันไม่ใหญ่มากหรอกอ่าอันนี้ก็คือที่เรามองว่าคัดผ่านนะครับ เดี๋ยวเราก็ชักยอดนะครับ โอเคให้รู้จักครับ แต่ตัวอื่นอยากรู้ไหมก็ดูไปก็ได้ครับ ว่ามันไม่ใช่เลยเดี๋ยวพาดูนะครับ ว่ามันคล้ายๆไผ่หกซะมากกว่านะครับ แต่มันก็มาจากเมล็ดแล้วล่ะนะครับ เราไม่ได้เอาไผ่หกมาปลูกนะ กระชากหน่อย นู่นนู่นนู่นอันนั้นก็ได้กระชากด้วยก็ได้ แล้วก็ยอดนั่นนะนู่นแหละเอาไม้นั่นนะเอาให้มัน อ้าวกระชากยอดแล้วครับ เพื่อจะต่อ กระชากยอดนะเอาตรงไหนที่กระชากได้ เออนั่นแหละ อ้าวเดี๋ยวเราก็จะตอนกิ่งแล้วรออีกสักประมาณหนึ่งเดือน โอ้ อ่ามันแก่ๆแล้วมันก็ยังออกเว้ยอ่าโอเคแรงมันเยอะดีเว้ยอ่าอันโน้นก็ไม่ดูสิมันสวยไหมวะอันเนี้ยโอเคทำเลเนี้ยได้ละกอหนึ่ง โอ้โหปลูกไปร้อยๆเจอหนึ่ง ให้ดูนะครับว่าอันไหนคล้ายไม่คล้ายอะไรเดี๋ยวเราจะมาดูช่วงที่มันเตียนๆกว่านี้นะครับเพราะตอนนี้หน้าฝนนะครับเราก็บุกมาดูอันไหนที่พอจะใช้ได้นะครับอ้าวโอเคลุงกลมฝากกดไลค์กดแชร์ครับขอบพระคุณในการติดตามครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งฝากกดติดตามด้วยครับขอบพระคุณครับในการติดตามครับ